ปลาไหล โคตรปลาไหลครับ <laughs>
เอา
ครับ สวัสดีครับผม ครับมื้อนี้ก็มากับลูกไส้ครับสองอยากมาเวิร์กพอครับ หาอยู่หากินครับฝึกไปแต่น้อยนี่แหละครับ กับชีวิต คนหากินเนาะครับเนาะ กามื้อนี้ครับ มี FC ครับ ฝากผมมาเนาะครับเนาะอยากให้ผมลองตัวนี้ อีจู้ครับ กับบังลั่นนี่ครับ ลองใส่เบิ่งครับตัวใดมันสิหมานกว่ากันคุณว่า ก็เลยจัดให้ครับมื้อนี้ครับ แต่มื้อนี้เงียผมนะครับอีจู้ ผมสิใส่เป็นเงียบอกหอย มักใส่ปูนะครับ ครับ ผมเตรียมมาแล้วครับ
ลงจังหน่อย
นี่ครับ แล้วก็ บังลั่นนะครับบังลั่นครับ เป็นเงียตัวนี้ครับ นี่ครับ
ปลาไหลหน่อย
นี่ครับ
ปลาไหลโคก
อยากสิลองเบิ่งครับ ว่าตัวใดมันสิหมาน ไปครับเดี๋ยวจักหน่อยเสียผ้าไปหาหม่องไส้บ้างครับ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ ก็วิธีการใส่เนาะครับผมก็ลืมบอกเมื่อกี้ครับ ผมสิมัด ใส่เดือนครับใส่ผ้าเขียวเฮานี่แหละครับ มัดจุ่มจังซี่ครับ แล้วก็ใส่เลยครับนี่ครับ ใส่ไว้ครับนี่ครับ นี่นะครับทำเล่ครับ ทำเล่ครับหมดแล้วครับ ใส่ตามนี่แหละครับไปบ่ลองเบิ่ง แล้วก็ ผมที่ใส่สลับคันนะครับเด้อ ผมที่ใส่บางลั่นสลับกับไอ้ อีจูครับ
โอ้ยมันเลิกโพด นี่ใส่ตื้นๆเนี่ย เออหมด
น้ำกำลังพอดีเลยครับ เอาเดี๋ยว มา ไปเรื่อยครับ มาอีจูไปต่อ
ได้อีจูไปแล้วบัดตาเลยเอ้า แม่นบ่ บ่หาแนวมัดไว้บ่
ครับ พี่จู้ ต้องมัดหรอกครับ กวยลงดีๆครับ กวยให้ดากตัวนี้ก็เสมอกระดินครับนี่ครับ โอ้ น้ำกำลังพอดีเลยแหละครับ โอ้ น้ำไปแล้ว
มันสั้นนี่วะ
หม่องนี้มันสั้นครับ มันสั้น เดี๋ยวหาหม่องใหม่กัน
ปุ่นเปลี่ยนแผลใหม่ปุ่น
มาตั้งกี่ก็ได้ครับ อันนี้ก็ใส่ได้ โอ้ ใส่นี่หลาย
ผมว่าไปใส่ปุ่นนะ ทางป่าเขา ใส่หม่องนี้ก็สองหลัง เพราะว่าไปใส่ทางป่าเขา
ไปทางปุ่นบ่ ปัดบ่
ปูน
ไปใส่ทางปุ่นครับ หม่องนี้ใส่ไปสองหลังครับ หาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ ตกแลงมา
ตายยาวเว้ย ตายยาวเลยนะ
ผมสิใส่สลับเด้อครับเด้อ บางวันสลับไปอีกคู่ครับ
คือสั้น เออ นั่นแหละ
ไป
มื้อนี้ไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดอยู่ที่ภูสา มันหกโพด
มวย บ่แม่นนักมวยก็สิได้ข้ามตัวนี่
มอด มอด รู้จักมอดไหม
มอดไหม
หล่นทับข้อเปียก ไปก่อน
ครับ อันนี้ปกไว้เล็กน้อยครับ
โอ้ยเด้อหมาผม มายามใหม่เด้ แต่ใส่กุ้งไว้มันยัง เอาขึ้นไปได้
ไปทางไหน ท่านบอมบอกไปทางพุ่น
ย่างไปใส่ทั้ง
ครับเจ้าของพื้นที่ครับ แนะนำไปนำ หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับอยู่ก็จ่อยโคกขามครับมื้อนี้ ช่วงเมื่อกี้ไปใส่เบ็ดครับ ภารกิจบ่สำเร็จครับฝนตก ก็เลยพากันกลับบ้าน บ่ได้ใส่ฮอดเบ็ดครับ มีฮอดนก
แตนแตนแตน <laughs> เห็นบ่เลย
โอ้มีฮอดแตนครับพี่น้องคุณนะครับ ผมแถม
เร็วเร็วเร็วมันตีปีกแล้วไปเด็กน้อยไปก่อนเรียนมาทันเลย
ไป โอ้แตนกับมีครับ
แตนหลายครับ
หน้าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงแตนนะครับมันมาอยู่เองธรรมชาติครับ
อย่าหนีมัน อย่าไปทวงมันนี่นี่นี่ ซ้ายมือนี่
มานี่อันนึง ครับ ลองเบิ่งครับอันใดมันสิคืออันใดสิบ่คือครับ อีจู้อีจู้ กับบังลัดมื้อนี้
เดี๋ยวขึ้นไปได้โชว์ งูเหลี่ยม ขังไว้อยู่ในองค์
ตัวไงวะ
ว้าย ถ้ามึงนี่สบาย
ไปครับ เบิดจะหลังละหกแล้วเนาะ เดี๋ยวสี่ น้องเปาเองไหมลูก
พุ่นน่ะคือต้นพุ่นน่ะมีแต่แนวเดียวเลยพุ่นน่ะจังได๋สิขามันเบิด ทุกงาทุกกิ่งบ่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 ไปพี่มาพี่ เออ
ไป นี่ไปยืนเลยจ้ะ
มุมนี้จิ
นี่ทางก็ตรงห้าง นี่ปลาเขานี่
มา
อยู่ในสามันบ่ค่อยอยู่หรอกมันน้ำมันขึ้น
อันบอมบอกตรงนี้ครับ มาอันนี้มันลูก
เงียบไปอีกเงียบไปอีก
ที่เปลี่ยนบ่ล่ะ
ฮะบ่แม่นพุ่นเงียบเลยแล้วเสาไฟไปพุ่นน่ะ
บ่เบิ่งเปลี่ยนซะดิ
เออ เออโอ้ยมดแดงกันหลายบัดตาที่นี่ เด็กน้อยย่างพี่มา ย่างมาก่อนไปก่อนเลยเฮาไปพุ่น เดี๋ยวไป อีจู่ว่าใส่ขางกอคานั่นพอดี
มาลั่นดีอีกอันจังละหลัง
ใส่นี่
มนเจ้าของเพิ่นดักไว้ครับ ดักอีหยังเนาะนี่เนาะ
จักเกินหยังบุ รอบข้างโคก
นักสุดยอด
ไปหลังสุดท้ายมา ได้กี่มันเบิ่งเอาเด้อครับมือกัน ฝากติดตามน้ำแน่ครับ ไปครับ ต่อมือครับ ฝากติดตามเบิ่งครับ พี่จู้หาอันครับลั่นหาอันครับ ตัวใดมันจะเกี่ยวกัน ครับ อย่าลืม ติดตามด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ผมเนี่ย ครับ มื้อนี้พอได้แค่นี้ก่อนครับ ครับสวัสดียามเช้าครับผม กับพบพ่อกับผมคือเขาครับ จ่อยโคกขามพิมายครับ มื้อนี้ก็พา มาเบิ่ง บางลั่นครับที่ใส่ไว้หมู่บ้านนี่ครับ จากมันสิคือบ่คือหรอกครับ ไปครับสิพาไปเบิ่งครับผม ครับก็มาสรุปผลงานนะครับว่าได้จักตัวครับมื้อนี้ บังลั่นครับบังแรก โอ้ย มีบัว บ่มี ตัวนี้มีครับ เขาสองครับ เขาสอง มีเขา ครับ ตัวใหญ่ครับ ครับ หาหลังครับ บังลั่นครับ นี่ครับ อีจูครับ หลังหนึ่ง หลังสอง จูเขาสองหลังครับ สู่บางลั่นบ่ได้เลยครับ ครับอีจูไปสองหลังครับ สรุปแล้วบางลั่นคือกว่าครับ ครับ โคตรปลาไหลเลยครับ เดี๋ยวสิหลุดครับ ฝากติดตามให้ด้วยครับเด้อ ได้ทำนี้แล้วครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ ครับ ปลาไหล โคตรปลาไหลครับ